คันนี้เป็นรถโดยสารขึ้น โรงแรมครับโอ้โห รถจะกับรถม้า
ถ้าเอาเมื่อคืนพี่น้องไม่ตื่นมานี่น้ำท่วมบ้านแน่นอนเนาะ
รถหรูอย่างกับรถม้า นี่ไปอย่างนี้เลยครับ ทางจะขึ้นเขานิดนึงมาอย่างนี้ รถโรงแรมมารับพวกเรา เข้าไปโรงแรมตรงนี้ครับสันติยา นี่ ลงไปตรงนี้ นี่
ไม่เดี๋ยวข้างล่างเราข้างล่างแม่
จะเข้าไปที่นี้ ถึงแล้วครับโรงแรม นี่ เราก็จะทำการ
เช็คอินกันนะครับ
ครับลงรถตรงนี้ เปิดประตู แล้วก็จะลงจากรถ ขอบคุณครับ
ด้านนี้
ไปด้านนี้ ขอบคุณครับ มาจากนี่โรงแรมไปทางนี้ นี่ครับผมนี่ครับลักษณะโรงแรมสวัสดีค่ะ นี่ครับทางเดินเข้าโรงแรมจะดูว่า สุดหรูอลังการ นี่ครับนี่ครับโรงแรมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ให้กินยังไง เราเช็คอินตรงนี้ครับ